สวัสดีครับกับผมดาวิชัยไขรหัสเหรียญวันนี้ผมจะมาไขรหัสเกี่ยวกับเหรียญช้างสามเศียรในรัชกาลที่หก ชนิดราคาสองสลึง สำหรับเหรียญช้างสามเศียรชนิดราคาสองสลึงนี้นะครับ ได้มีการผลิตออกมาถึงสี่ปีพศ ซึ่งแต่ละปีพศก็มีจำนวนการผลิตมากน้อยแตกต่างกันไป ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบแปด แล้วครั้งที่สองปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนี้นะครับก็มีสองแบบ แบบมีจุดและแบบไม่มีจุด และต่อมาเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็มีสองแบบเหมือนกัน ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีสุดท้าย ของเหรียญราคาสองสลึง ความแตกต่างระหว่างเหรียญที่มีจุดกับเหรียญที่ไม่มีจุดนั้นมันแตกต่างกันอย่างไรและแบบไหนมีราคา และแบบไหนที่หายาก แล้วเรามาพบกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ ดาวิชัยไขรหัสเหรียญ